สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในตอนเย็นนะเจ้าเสี่ยวไปก็นั่งเฝ้าแม่แม่ก็นั่งกินข้าวอยู่รู้แล้วว่าอยากกินกับแม่นะมันหอมเตะจมูกใช่ไหมล่ะคนหนึ่งก็นั่งกินด้วยความอร่อยอร่อยอีกตัวหนึ่งก็นั่งใจจดใจจ่อว่าจะได้สัมปทานเนื้อชิ้นไหนบ้างมาลุ้นกันว่าแม่จะให้เขากินไหมแววตาก็ช่างน่าสงสารเหลือเกินและกระดูกหมูทอดก็คือไม่ได้มีเยอะนะทุกคนนะสุดท้ายนางก็เอาให้กินค่ะเป็นไงล่ะแม่ผู้ใจดีป้อนใส่ปากตัวเองแล้วก็ป้อนใส่ปากแมวเช้าวันต่อมาก็ตั้งใจจะไปกินข้าวเปียกแล้วก็เจอบุญหนุนก็แวะทักทายกันสักเล็กน้อยและดูการเลือกนอนของเขาจะนอนคอไปถึงไหนคะเย็บเขาอีกก็ได้ค่ะเดี๋ยวโตมันจะมาเป็นภาระกันนะกินเสร็จก็กลับมาเจอเจ้าเสี่ยวไปที่พร้อมจะจู่โจมเจ้าเสี่ยวฟูเออแล้วก็ช่วงเนี้ยเจ้าส้มสองตัวนี่ไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ก็จะมีแค่แลนใส่กันแบบนี้ไม่ได้ร้องว้าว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 เหมือนตอนนู้นนู้นนะทุกคนตอนนี้ก็คือประมาณเก้าโมงแต่แดดคือแรงดีมากค่ะเราก็เลยล่อแมวด้วยกันให้เล่นเหนื่อยเหนื่อยก็จะพาขึ้นไปนอนเพราะว่าวันนี้เราจะไม่อยู่บ้านจะให้แมวนอนเฝ้าบ้านแล้วเราก็จะหนีเที่ยวค่ะไปเตรียมตัวแล้วสิบโมงครึ่งออกจากบ้านเพื่อนค่อนข้าง late นะฉันบอกไว้เลยช็อต fever เมื่อตัดผมให้เหมือนซออารีในเซเลบริตี้แต่เพื่อนนั้นบอกเหมือนมารุโกะเอาโทษทีนะมาเฮินไปหน่อยก็มานั่งรอเพื่อนที่สวนสุขภาพค่ะมีเครื่องของเล่นให้เล่นด้วยนะแต่ว่าระวังสนิมกินมือเด้อกลับมาถึงบ้านตอนบ่ายสามโมงครึ่งคุณป้าคุณเจ้าอากาศร้อนและดูสภาพแมวบ้านเราเขาก็พากันลงมานอนข้างล่างเกือบหมดทุกตัวเลยนะพอตกเย็นก็ถึงเวลาที่แม่ต้องกินข้าวมีตัวป่วนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวดูเอาเองนะเก้าอี้ไม่ได้เอามาวางให้เจ้าเสียอ้ายนั่งนะทุกคนคือจะเอามาวางพวกถ้วยจานแบบนี้แหละและน้ำคือคือเจ้าเสียอ้ายมันก็ยอมนะคือมันก็ไม่ได้ลุกอะไรเลยค่ะและดูมือแตะแอบแตะทีละนิดนะแม่จับได้ไม่ได้กินแม่ก็บอกลูกค่ะแม่ลูกค่ะแม่เบิ้งขวดนมขวดน้ำก็ข้ามอะไรก็คือจะถ้านั่งได้ก็คือจะนั่งดูสภาพคือหอบด้วยข้าวแมวนั่งเก้าอี้และดูวิธีการไล่ของนางนะทุกคนนะเอ้ยมันยิ่งไม่ไปอ่าพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะกินเสร็จไหมดูจากสภาพนี้กับข้าวก็จะอร่อยถูกใจแต่อนามัยนะถูกลืมนะเพราะว่าเต็มไปด้วยขนแมวไล่ให้ลงจนท้อแท้จนโยนขวดน้ำทิ้งแล้วและนี่ก็คือนางไม่ได้คิดจะไล่ให้แม่นะเพราะว่ามันก็จะลงเองแหละถ้าถึงเวลานะทุกคนสามวันต่อมาแล้วก็เจอแมวตัวนี้ค่ะเป็นแมวที่ใกล้ที่ทำงานของเรานะก็จะถ่ายคือลุกหนีเราอย่างไวเลยเมื่อเราเห็นเราเป็นยักษ์เหรอแมวเห็นเราเป็นยักษ์ยังไม่พอแมวที่นี่ยังเห็นเราเป็นยักษ์อีกหาวขนาดนี้ปากจะฉีกไปถึงหูแล้วเออเอ้ยลงมากินข้าวเถิดเรียกให้ลงมาก็คือไม่ลงค่ะเขากินข้าวเสร็จแล้วโชคดีที่ยังเหลืออยู่ก็คือลูกก็มาแย่งกินอีกเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่ลงคอยมากินทีหลังขนาดมากินทีหลังลูกยังมาแย่งกินไปค่ะทุกคนลาไปกับหนุ่มนักแย่งประจำบ้านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย